ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ไปตรงนี้ตรงกูตรงกู
ใจเย็น
ตรงกู
เล่นเล่นลงกลุ่ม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 เล่นชุบเพื่อนด้วย
เหี้ยเลยชุบเลย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนด้วย
ล้มพูดนะเว้ยล้มพูดนะเว้ย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ผมเชื่อผมเชื่อ
ชุบเพื่อนด้วยเบรกไม้อยู่เบรกไม้อยู่เบรกไม้อยู่
ไปหรือเปล่า
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ผมแกหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค ไอ้บาททางซ้ายตรงกลางมีคนล้มอยู่เพื่อนรุมแล้วเพื่อนรุมแล้ว
ชุบอยู่ชุบอยู่
ดันไปดันไปดันไป
โดนกดอยู่นะโดนกดอยู่หลังไฟนะพยายามไฟให้ดีไฟให้ดีเพื่อนด้วย
แหลมแหลมแหลมไม่ได้ไอ้เหี้ยแก
เข้าไปค่อยๆดันเข้าไปค่อยๆดันเข้าไป ล่วงล่วงล่วงตรงกลางล่วงตัวนึง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันโดนไปแล้ว
เอาปืนบนรถปืนบนรถปืนบนรถ